อันนี้เป็นตะกร้าผ้านะครับที่เอาเศษใบไม้3ส่วนแล้วก็ผสมกับ ขี้วัวแห้ง1ส่วน เอามารวมกันแล้วก็หมักรวมเอาไว้ ทำเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมักไว้อย่างเงี้ย60 วันเราก็จะได้ ปุ๋ยหมัก ระหว่างนี้เราก็ รดน้ำเหมือนรดน้ำต้นไม้แล้วก็ผ่านไป7วัน10วันเราก็แทงกรองเจาะให้น้ำตรงกลาง สักหน่อย เพื่อให้มีความชื้นเข้าไปตรงกลางบางทีมันอาจจะ ขาดน้ำคราวนี้ผมมาสังเกตว่ามี เมล็ดอินทผลัมเนี่ยงอกออกมาจาก ข้างตะกร้าก็เลยเดี๋ยวจะล้มกองออกมาเพื่อจะแยกเมล็ด หลังจากล้มกองนะฮะแล้วก็ แยกเมล็ดออกมาบางเมล็ดผมก็แยก แรงไปหน่อยขาด แต่บางเมล็ดก็เนี่ยมีใบแทงใบออกขึ้นมาละเดี๋ยวก็ไปลอง ปลูกดู นี่คือผมแยกมาแล้วก็ล้างน้ำ นี่รากบางทีก็ขาดไปบ้าง ลองดูครับ พอล้มกองออกมาเทออกมาดูเนี่ย ก็เจอไส้เดือนตัวใหญ่ๆอยู่หลายตัว ก็เลยแยกออกมานะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือใบไม้ที่ยังย่อยไม่หมดก็เอามาเก็บใส่ตะกร้าไว้ตามเดิมเดี๋ยว เอาไปหมักใหม่ อันนี้คือกองที่ล้มมานะครับจะเห็นว่าทั้งกิ้งกือทั้งไส้เดือนเนี่ย เยอะ ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดนะเนี่ยครับ ก็มีไส้เดือน จับไปเลี้ยง เอามูล เนี่ย ถ้าเราหมักไว้60 วันนะฮะ โดยไม่ได้เติมเข้าไปอีกแล้วเนี่ย ก็เอามาล้มผึ่งล้มกองแล้วก็ผึ่งให้แห้ง อาจจะเหลือเศษใบไม้ที่ยังย่อยไม่หมดก็เก็บไปหมักต่อ อันไหนที่ เป็นปุ๋ยเนี่ยเราก็ ผึ่งเอาไว้นะฮะ หลังจากหมักไว้60 วันเราก็มาผึ่งให้แห้ง พอแห้งเนี่ยเราก็เก็บไปใช้เป็น ปุ๋ยหมัก แต่ถ้าตรง บางคนอยากได้สวยๆก็เอาไปร่อน เพราะว่ามันยังมีเศษ ใบไม้เศษหญ้าหรือบางส่วนที่มันยังย่อยไม่หมดซึ่งบางทีผมก็เติมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ กิ้งกือนี่ก็ปล่อยเดี๋ยวเขาก็เลื้อยออกไปนะ เจอไส้เดือน อันไหนเก็บได้ก็เก็บเฉพาะแยกไส้เดือนเอาไปเลี้ยง เพื่อเอามูลอีกทีหนึ่ง เนี่ยจะเห็นไส้เดือน ตัวเล็กๆมันเยอะ บางทีก็หยิบออกมาไม่ไหว ก็ เอาไปใช้เป็นเบดดิ้งไปเลย แต่ถ้าเราใช้เป็นปุ๋ยหมักอยู่ที่บ้านเราเองแล้วก็ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ มันอาจจะมีเศษ ที่ยังย่อยไม่หมดก็เอาไปใช้เป็นปุ๋ยได้ แต่นี้เราก็ ไว้ไปเป็นเบดดิ้งเลี้ยงไส้เดือน ก็เท่ากับว่าที่เราหมักไว้เนี่ย ทั้งกิ้งกือไส้เดือนเขาก็เข้ามาอยู่อาศัยได้ ไม่เป็นอันตรายกับเขาเท่าไหร่ อาจจะมีเศษหญ้าแห้งบ้างที่ยังไม่หมดนะ มีไส้เดือนตัวเล็กๆมาอยู่ออกจากไข่ สังเกตว่าในหญ้าแห้งเนี่ยจะมีไส้เดือนตัวเล็กๆเยอะอยู่เหมือนกัน ขอบคุณครับ